I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูกนะคะ เวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 114 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจองค์ไหนนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมากมายเลยนะคะ มาฝากกับทุกๆท่านนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเอียด วัดไผ่ล้อม จังหวัดอยุธยา ปี 2539 เสาห้า พิมพ์ใหญ่ สภาพดี สภาพดีนะคะ สวยเดิมค่ะ ด้านหลังนะคะ สำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อเอียด วัดไผ่ล้อม สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 650 ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ปี 2517 ออกวัดโพสัมพันธ์ ชลบุรี หลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสก สภาพสวย ใส่กรอบพร้อมใช้นะคะ น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะ สวยๆเดิมๆ ค่ะ สวยมากนะคะ เลี่ยมพร้อมใช้นะคะ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สวยๆเดิมๆ ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ 750 ค่ะ สวยเดิม น่าใช้ น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพิฆเนศเทพเจ้า ศาสตร์และศิลป์ ขจัดอุปสรรคทั้งปวง เนื้อโลหะ กล่องเดิม น่าบูชามากเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยน่ารักมากเลยนะคะสำหรับพระพิฆเนศนะคะ องค์ก็ไม่ใหญ่นะคะ น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะสวยๆแบบนี้ค่ะสำหรับพระพิฆเนศนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชนะโจรหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2564 เนื้อทองเหลืองตอกโค้ดหมายเลข 16704 กล่องเดิมสภาพสวยมากนะคะ เดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะกระไหล่ทองเต็มค่ะ ตอกหมายเลขนะคะ 16704 นะคะสวยค่ะสวยเดิมๆสวยทั้งเหรียญนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพเนื้อผงหลวงปู่โตะวัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีปี 2565 ฝังตะกรุดหน้าหลังกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะฝังตะกรุด3ดอกนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะฝังตะกรุดด้วยนะคะ สวยค่ะ ด้านหลังก็จะมีชื่อนะคะแล้วก็วัดนะคะ สำหรับสมเด็จปกโพหลวงปู่โตะนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อผงหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยาครบ8รอบปี 2552 ฝังพลอยตะกรุดด้านหน้ากล่องเดิมสวยค่ะสวยเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะ สำหรับพระขุนแผนสวยๆหลวงปู่ทิมวัดพระขาวพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆ250เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อลอยองค์เนื้อผงหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษรุ่นรวยรุ่นเรืองกล่องเดิมสวยมากสวยเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆนะคะรูปหล่อก็สูงประมาณนิ้วครึ่งได้นะคะ สวยค่ะ สวยมากจริงๆนะคะถ้าท่านใดรับไปต้องชอบแน่เลยค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อลอยองค์เนื้อผงหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแผ่นปั๊มท้าวเวสสุวรรณกระไหลทองคุ้มภัยให้ลาภอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีหลังจานอักขระยันต์น่าบูชามากเลยนะคะสวยเดิมค่ะวันนี้มาถึง2แผ่นนะคะเดิมๆทั้ง2แผ่นนะคะเลี่ยมพลาสติกมาอย่างดีนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะจานอักขระเต็มนะคะแผ่นทองสมบูรณ์มากเลยนะคะ สวยหมดนะคะสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังกระไหล่ทองเต็มนะคะ นี่ค่ะสวยเดิมนะคะสำหรับแผ่นปั๊มท้าวเวสสุวรรณกระไหล่ทองคุ้มภัยให้ลาภอาจารย์อิฐสวยๆเดิมๆแผ่นนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ ถ้าท่านใดรับ2แผ่นก็จะอยู่ที่500นะคะเดิมๆนะคะสวยมากค่ะจะรับแผ่นหรือ2แผ่นก็ได้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีออกวัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีปี 2565 ต่อโค้ดหมายเลข721ด้านหลังกล่องเดิมๆสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะสวยมากนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะเหรียญสวยๆเดิมๆ สำหรับเหรียญรุ่นปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีสวยๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ปี 2545 จังหวัดสมุทรสงคราม เนื้อโลหะชุบนิกเกิลลงยา กล่องเดิมสวยมากนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ ลงยาสีเขียวสวยมากเลยนะคะ เหรียญสวยค่ะ เหรียญสมบูรณ์นะคะ กระไหล่เต็ม ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายได้นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เก็บเหรียญสวยๆ เก็บพระสวยๆ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระของขวัญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อผงรุ่นอภิมหาเศรษฐีมหาบารมีกล่องเดิม สวยมากเลยนะคะ สวยเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยมากเลยนะคะ รูปทรงก็สวยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะ ด้านหลังก็สวยสมบูรณ์ค่ะ สำหรับพระของขวัญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อผงองค์นี้พร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่200ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาครุฑมหาเศรษฐีรุ่นรวยทันใจวัดจตุธาตุธาราม ต่อโค้ดหมายเลข 4107 ด้านหลังกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆสวยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากนะคะ สวยเดิมสวยจริงค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ เห็นไหมคะ ผิวเป็นลุ้งเลยนะคะ อยู่ในซองเก่าซองเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญพญาครุฑมหาเศรษฐีนะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ กับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชนะจนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์เนื้อโลหะลงยา ปี 2564 ต่อโค้ดหมายเลข 65 ด้านหลังกล่องเดิม หายากนะคะ สวยเดิมๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะ หลวงพ่อพัดนะคะวัตถุมงคลของท่านนะคะสวยทุกรุ่นสวยทุกองค์นะคะสวยจริงๆค่ะลงยาได้สวยมากนะคะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ จะเก็บจะโชว์จะใช้ได้หมดนะคะเพราะว่าวัตถุมงคลท่านสวยค่ะสวยทุกองค์สวยเดิมสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหน้าใหญ่พญาไก่พันล้านหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี 2564 เนื้อผงลงสีสวยมากสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสวยเดิมค่ะ ลงสีได้สวยมากเลยนะคะ ส่วนมากจะเจอแต่เหรียญนะคะแต่คราวนี้เป็นเนื้อผงนะคะ เนื้อผงก็สวยสวยมากจริงๆค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเก็บให้ครบจะได้สวยจะได้ของเดิมๆด้วยนะคะ ค่ะสำหรับพระผงสวยๆเดิมๆ ผงหน้าใหญ่พญาไก่พันล้านองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อตั้งหน้ารถหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ขนาดหน้าตัก 1.5 นิ้วสูง 2 นิ้วเนื้อทองเหลืองรมดำสภาพดีสภาพดีนะคะถือว่าสวยค่ะ ตั้งหน้ารถนะคะ หรือท่านใดจะนำไปบูชาก็ได้นะคะ องค์ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังสวยเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อตั้งหน้ารถหลวงปู่แหวนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะราคาเบามากเลยนะคะกับพระสวยๆเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จฟ้าประทานรวยแปะลงสีพร้อมรูป หลังปั๊มยันปี 2565 กล่องเดิมๆสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นสมเด็จพร้อมรูปนะคะโดยที่รูปก็จะแยกมาลักษณะนี้นะคะหลังจะเป็นยันนะคะ ด้านหน้าเป็นสมเด็จอย่างนี้นะคะ รูปกับสมเด็จก็จะแยกมาอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ น่านับถือน่าศรัทธา น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมค่ะ ที่สำคัญนะคะก็อยู่ในกล่องเดิมๆนะคะวันนี้เราก็มากันถึง2องค์นะคะ ค่ะมีด้วยกัน2องค์นะคะสวยเดิมทั้งคู่นะคะค่ะสำหรับสมเด็จแปะลงสีพร้อมรูปนะคะหลังปั๊มยันพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่กล่องละ200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้หายากนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวชนะจนสีเขียวเหนี่ยวซับแปะลงสีวัดมะขามจังหวัดปทุมธานีปี 2566 เนื้อโลหะชุบเงินลงยา 2K แจกทานตอกโค้ดหมายเลขด้านหลังกล่องเดิมๆสวยมากสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ สวยจริงๆนะคะสวยมากนะคะลงยาสีเขียวสวยค่ะ สวยๆแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ถ้าท่านใดเห็นเหรียญจริงแล้วต้องชอบแน่เลยค่ะเพราะสวยมากค่ะ สำหรับเหรียญเจ้าสัวชนะจนสีเขียวเหนี่ยวซับแปะลงสีวัดมะขามนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยมากค่ะเราก็มีมา2องค์นะคะสวยเหมือนกัน2องค์นะคะถ้าท่านใดรับเป็นองค์หรือรับทั้งคู่ก็ได้นะคะองค์หนึ่งก็300 2องค์ก็600นะคะสวยทั้งคู่สวยเดิมสวยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแผ่นปั๊มกระไหล่ทองติดรูปแปะลงสีสวยมากโชคลาภดีร่ำรวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมค่ะวันนี้ก็มากันด้วยกัน2แผ่นนะคะ สวยทั้ง2แผ่นนะคะเป็นแผ่นทองนะคะมีไว้ติดบ้านติดรถนะคะ สำหรับแผ่นปั๊มกระไหล่ทองแปะลงสีนะคะก็จะอยู่ที่แผ่นละ200นะคะถ้าท่านใดรับเป็นแผ่นเดียวหรือ2แผ่นก็ได้นะคะ1แผ่น200 2แผ่นก็400นะคะสวยมากสวยเดิมนะคะถ้าท่านใดเห็นตัวจริงนะคะจะไม่ผิดหวังเลยนะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นผ้ายันติดรูปแปะลงสีมีไว้ติดบ้านโชคลาภร่ำรวย สวยมากนะคะสำหรับผ้ายันติดรูปแปะลงสีนะคะสวยเดิมค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น ยันนะคะเห็นไหมคะ วันนี้ก็มีถึง2บานนะคะสวยทั้ง2บานนะคะ หายากนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆสำหรับผ้ายันติดรูปแปะลงสีนะคะก็จะอยู่ที่แผ่นละ150นะคะจะรับแยกหรือรับคู่ก็ได้นะคะ1แผ่นก็150 2แผ่นก็300นะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนนะคะอย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ